สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel นะครับมื้อนี้ ทางช่องกะโป๋ Channel นะครับมีพืชสมุนไพร มานำเสนอ อีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันยามใดก็เรียนรู้สมุนไพรกันคือเก่า นะครับมื้อนี้นะครับ มี พืชสมุนไพร กันเกราพี่น้องนี่ มานำเสนอต่อพี่ต่อน้อง นะครับให้หูถึงรูปลักษณ์และสรรพคุณทางยานะพี่น้องเนาะ ไม้กันเกราหรือสมุนไพรกันเกรา นะครับ มี สื่อตามท้องถิ่นที่เรียกกันนี่หลายสื่อนะพี่น้อง เช่น ต้นมันปลา ต้นตำแสง ตำเสานะครับสายทางภาคใต้พี่น้อง ต้นตำมูซู ตะมะซูนี่ มาลายู ทางใต้ ไม้กันเกรา จัดเป็นไม้ ประจำจังหวัดสุรินทร์นะครับและยังเป็นไม้ประจำวิทยาลัยอุบล นะครับวิทยาลัยนครพนมและ ราชภัฏร้อยเอ็ด นะครับเป็นไม้ยืนต้น ขนาดกลางถึงใหญ่พี่น้องผม ครับมีความสูงตั้งแต่ 10 ถึง 15 เมตรนะครับ บางที่ต้นใหญ่ก็ใหญ่ถึง25 เมตรพี่น้องความสูง เปลือกต้น นะครับ เป็นแบบนี้พี่น้องผมเปลือกต้น คันต้นน้อยก็ที่ว่ามีกระทะ แตกลายยาวแบบนี้พี่น้อง อันที่ต้นเรียบแต่ว่านี่ต้นขนาดใหญ่นะพี่น้องวะ คุณ ขนาดกลางถึงใหญ่ <laughs> นะครับบ้าวกระโปยพอต้นน้อยก็เลยหักเอางาหน่อยๆนะว่าไม่เบิ้งพี่น้องไปเบิ้งใบ ครับผม เพราะว่าการศึกษาสมุนไพรหรือการเรียนรู้เรื่องสมุนไพรนี่จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้อง เบิ่งเทิงใบเทิงลำต้นนะครับ เพราะส่วนที่จะนำไปใช้เป็นสรรพคุณทางยาก็คือพวกใบพวกเปลือกต้นและดอก รวมถึงผลนะครับพี่น้อง <coughs> ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะครับ เจริญเติบโตได้ดูดีในทุกที่พี่น้องผมตามป่าเบญจพรรณ ตามที่ใกล้แหล่งน้ำ ในประเทศไทยในประเทศพม่ามาเลเซียเวียดนามอินโดนีเซีย นะครับเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวพี่น้อง ออกเลี้ยงสลับแบบนี้ แบบที่พี่น้องเห็น นะครับนี่คือลักษณะใบของ ต้นกันเกรา มี ลักษณะใบเป็น วงรีนะครับ ปลายแหลมก้นแหลมพี่น้อง ออกเลี้ยงสลับนะครับ ยอดอ่อนหรือลำอ่อนสีเขียวพี่น้อง ใต้ใบนี่ลักษณะ เขียวจางนิดนึงนะครับแล้วก็มีเส้นใบนี่ลักษณะกลางปลานี่ชัดเจน ใบเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวออก เรียงตรงข้ามนะครับ แผ่นใบหนาปลายกิ่งรูปตัววีรูปรีนะครับสีเขียวเข้มนะครับปลายใบก็แหลมโค่นใบก็แหลมพี่น้อง ผลลักษณะเป็นผลเดี่ยวทรงกลม นะครับมีรสขมนะครับผลอ่อนสีเขียว พอสุกมาจะสีแดงเลือดนก เดี๋ยวนี้ว่าท่านมันฤดูการออกหน่วยพี่น้องผม บ้าวกระโป ช่องกะโป๋ Channel ที่หา ผลให้ขึ้นในเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับออกดอกเป็นช่อตามซอกใบนะครับเริ่มบานสีขาวบานเต็มที่ก็ดีสีเหลืองออกไปหาแสดพี่น้อง กลิ่นหอมมากนะครับกลิ่นนี่หอมอบอวนแหละต้นใด สีใหญ่ๆออกดอกสีลายนี่ กลิ่นนี่มากเลยพี่น้องเข้าไก่นี่ถือกินเลยหอม นะครับ ช่วงดอกเพิ่นสิออกช่วงเดือนเมษาถึงมิถุนาพี่น้อง นะครับ ไม้กันเกราเป็นไม้มงคลนะครับจัดเป็นไม้มงคลทั้ง9นะครับนิยมไปปลูกในบริเวณบ้านพี่น้อง และไม้กันเกรานี่เป็นไม้ที่เขาในพิธี มหามงคลก็คืองานว่างศิลาฤกษ์นะครับต้องมีไม้กันเกรา เพราะ ในความเชื่อนะครับเชื่อว่าไม้กันเกราเป็นไม้ที่ป้องกันเสนียดจัญไร ป้องกันสิ่งบ่ดีนะครับเขามาในบริเวณบ้านถ้าปลูกไว้ในบ้าน นะครับถ้าเอาเขาพิธีต่างๆก็ป้องกันสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายเนี่ยเข้ามาในบริเวณงาน นะครับนี่ว่าถึงเรื่องความเชื่อนะพี่น้องเนาะ วกเข้ามาหาสรรพคุณทางยาสรรพคุณทางยานะครับเนื้อไม้มีสีเหลืองอ่อนมีเสี้ยนตรง เหนียวและทนทานนะครับเหมาะสำหรับ นำไปใช้ทำบ้านทำเรือนและสิ่งอื่นๆนะครับ เพราะไม้ ชนิดนี้นะครับป้องกันปลวกป้องกันมดป้องกันมอดได้ดีมากๆเลยพี่น้องป้องกันน้ำตกน้ำก็บ่ผุ สมพ่อเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดสุ่มปราสาทสุ่มโบสถ์สุ่มวิหารสมัยเก่าตัวพี่น้อง พอมีความทนทาน นะครับเนื้อไม้ที่ออกเป็นเหลืองๆแล้วมันๆนะพี่น้อง แก่นมีฤทธิ์ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของไข้มาลาเรียพี่น้องไข้จับสั่น อาการ หืดและไอนะครับอาการแน่นหน้าอก แก้อาการท้องมานลงท้องช่วยขับลมในกระเพาะนะครับช่วยแก้มูกเลือดนะครับรักษาริดสีดวงทวาร บำรุงม้ามเปลือกต้น นะครับ แก้อาการปวดแสบปวดร้อนตามผิวหนังและร่างกาย นะครับ แก่นมีรสเฝื่อนฝาดและขมนะครับช่วยบำรุงไขมันในร่างกาย นะครับแก่นช่วยบำรุงธาตุในร่างกายนะครับเป็นยาอายุวัฒนะพี่น้องผม แก้อาการเลือดพิการแก้เลือดพิการ เปลือกต้นยังบำรุงโลหิตอีกด้วยพี่น้องผม นี่คือสรรพคุณทางยาของ ไม้กันเกรา นะครับหรือต้นกันเกรา นะครับซึ่งเป็น สมุนไพรที่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มลดน้อยถอยลงไปแล้วพี่น้องเพราะว่า พวก ผู้คนเจ้าเล่นไม้ล้อมขายไม้ล้อมนะครับ เพิ่นก็เจ้าก็สิมาซื้อ เอาไป ประดับตามสวนสาธารณะมั่งตามหมู่บ้าน ตาม สถานที่ราชการมั่งสิพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้หมด ที่เหลือก็เป็นไม้กันเกราปลูกใหม่ นะครับเพราะว่าไม้กันเกราเนี่ยบ่เจริญเติบโตได้ดีปานใดเด้พี่น้อง เจริญเติบโตได้ช้าอยู่เด้เพราะว่าเป็นไม้เนื้อแข็ง นี่ครับ ก่อนที่นำเอาเปลือกต้นไปใส่ก็นำเอาแก่นนำเอาเนื้อไม้ไปใส่นะพี่น้องเนาะสำหรับสรรพคุณทางยานี่ก็ต้องถากหมู่เหนียวก่อนนี่ นะครับเพราะว่าต้นกันเกราต้นแก่ต้น ได้ที่นี่ กระทะสีหนาเป็นบัก2 เส้นพี่น้อง ต้องถากเอาเกล็ดหมู่นี้ออกเมิดแล้วก็ถากเอาแต่เนื้อใหม่ ประมาณนี้แหละพี่น้องผมนี่คือสมุนไพรกันเกราเนาะ นะครับมีสรรพคุณทางยาหลายแนวพี่น้องจังบ่าวกะโป๋ ได้บรรยายสรรพคุณทางยาผ่านไปเมื่อกี้นี่ครับแก่นของ เล่านี่มีฤทธิ์ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของไข้มาลาเรียพี่น้องผมแก้ไข้จับสั่น แก้อาการไอแล้วก็หืด นะครับ แก้อาการแน่นหน้าอกนะครับแก้อาการท้องมานลงท้องช่วยขับลมในกระเพาะอาหาร นะครับช่วยแก้มูกเลือดนะครับรักษาริดสีดวงทวารบำรุง ม้ามนะครับเปลือกต้นแก้อาการปวดแสบปวดร้อนตามผิวหนังและร่างกายนะครับ แก่นมีรสเฝื่อนฝาดและขมบำรุงไขมันในร่างกายนะครับ แก่นยังช่วยแก้บำรุงธาตุในร่างกายเป็นยาอายุวัฒนะแก้เลือดพิการนะครับเปลือกต้นบำรุงโลหิตพี่น้อง นี่คือสรรพคุณทางยาของต้นกันเกราเนาะ ประมาณนี้พี่น้องผม นะครับ ก่อนที่จากกันไปนะพี่น้องเนาะฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กะโป๋ Channel นะครับแต่ว่าอย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้องเด้อ เพื่อท่านจังจะบ่ได้พลาดคลิป อันเป็นประโยชน์ในคลิปต่อไปนะครับ กดกระดิ่งแล้วก็เพิ่นก็สิแจ้งเตือนนะครับ ในเมื่อกะโป๋ Channel ไปพ้อสมุนไพรที่ดีๆเด็ดๆแล้วก็หายากก็สิได้นำเสนอพี่น้องก็สิบ่ได้พลาด บางครั้งบางที่ จังเบิ่งในคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าก็ถ่าอยู่คือกัน เป็นป่วยเป็นอันนั้นอันนี้รักษาหม่องใดบ่เซาจังซี่นะทางเลือกก็คือ อยากหา พืชสมุนไพรนะครับมาทำการรักษาเจ้าของนะครับหลายหายไปแล้วก็หลายๆพี่น้องผม นะครับอยากให้พี่น้องได้แค่อยากให้พี่น้องได้ กดไลค์นะครับเพื่อสมุนไพรและสรรพคุณทางยาที่ช่องกะโป๋ Channel นำเสนอไปบางที่บางครั้งก็ถือกับโลกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับประมาณนี้พี่น้องผม นะครับหลังจากที่ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งแล้วนะครับ ช่องกะโป๋ Channel ก็อำลาพาจากพี่น้อง นะครับด้วยภาพของไม้กันเกรานะครับสรรพคุณทางยาต่างๆนะครับ เรากะโป๋ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม